เรื่อง รอยบาปรอยกรรม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรม อุเทสกรรมปัจจโย เพราะมีเจตนาตั้งใจเป็นปัจจัย กรรมปัจจัยหมายถึงการกระทำของจิตใจที่เป็นเหตุให้เกิดผล หรือให้สำเร็จกิจในหน้าที่ของตนเรียกว่ากรรม พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า เจตนาคือตัวกรรมสัตว์ทั้งหลายที่ทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดี ย่อมมีการปรุงแต่ง คือคิดนึกก่อนแล้วจึงกระทำลงไป จะเห็นได้ว่าการกระทำด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลก็ตาม ต้องอาศัยเจตนาเป็นใหญ่ เป็นหัวหน้าในการกระทำนั้นๆฉะนั้นเจตนาจึงเป็นตัวกรรม หรือเป็นหัวหน้าของสังขารขันธ์ทั้งหลาย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ถือเอาการกระทำเป็นใหญ่ เป็นกรรมนิยม พระพุทธศาสนาถือว่าสัตว์ทั้งหลายจะดีหรือชั่วย่อมขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเอง ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผู้อื่นหรือขึ้นอยู่กับวงตระกูล เพราะการทำดีทำชั่วต้องทำด้วยตนเอง ไม่ใช่มีผู้อื่นมาทำให้ได้ เหตุนี้ สัตว์ทั้งหลายจึงมีกรรมเป็นของตนเรียกว่า กรรมสโกมหิ เมื่อทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องรับผลของกรรมนั้นตามที่ทำไว้ ดังเรื่องกรรมของเด็กหญิงคนหนึ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ ในชนบทแห่งหนึ่ง ที่ความเจริญทางด้านวัตถุยังไปไม่ถึง แต่ทางด้านจิตใจดีงามมากกว่าคนในเมืองซะอีก ที่มีความเจริญมากมายนัก ไม่มีการหลอกลวงกันไม่เห็นแก่ตัว มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ มีอะไรก็แบ่งปันกันกินแบ่งปันกันใช้ เรียกได้ว่าอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆ ความเป็นอยู่ถึงจะไม่ดีมากนัก แต่ก็มีความสุขดีตามอัตภาพของชนบทไม่ว่าที่เจริญหรือไม่เจริญ ก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่ เด็กหญิงมาลี เป็นคนที่เกิดมาในชนบทแห่งนี้ เธอเติบโตกับท้องไร่ท้องนามาโดยตลอด ทำนามาตั้งแต่เล็กจนโตเป็นสาว มาลีเป็นคนกลางในจำนวนพี่น้อง7 คน พวกพี่ๆก็มีเหย้าเรือนกันออกไปหมดแล้ว ส่วนน้องก็มีไปแล้วบ้างก็มี ที่ยังอยู่กับพ่อแม่ก็มีน้องคนสุดท้องกับมาลีนี่แหละที่ยังไม่มีครอบครัว มาลีบอกว่า ไม่อยากมีครอบครัว พอเห็นพวกพี่ๆเมื่อมีครอบครัวไปแล้วนั้นไม่เห็นมีความสุขสบายสักคน มีลูกมีเต้ายั้วเยี้ยแต่ก็ยังจนเหมือนเดิมอยู่สู้อยู่อย่างนี้ไม่ได้ไม่ต้องห่วงใคร อยู่กับพ่อกับแม่หากินไปวันๆจะดีกว่า ไม่ต้องให้ใครมาช่วยกิน เพราะทำนาอยู่ไม่กี่ไร่ และหนำซ้ำยังเช่าเขาทำอีกด้วย ก็ยิ่งไม่พอกินกันใหญ่ แต่ก็ยังมีบางคนเหมือนกันที่ถามมาลีขึ้นว่านี่เมื่อไหร่เองจะแต่งงานสักทีล่ะหาคนมาช่วยทำนาเสีย พ่อแม่เองก็แก่มากแล้วนะ น้องเองอีกหน่อยก็มีเมียก็ต้องเลี้ยงเมียอีก จะมาช่วยเองกับพ่อแม่ได้สักเท่าไหร่กันน่าจะหาคนมาช่วยทำนาสักคนหนึ่งจะได้เบาแรง ข้าก็เห็นคนมาชอบจีบจีบเองอยู่นี่นา แต่มาลีหาสนใจในคำพูดของผู้หวังดีไม่ กลับย้อนว่า อะไรอะไรก็ให้มาช่วยทำนาหาเลี้ยง แล้วถ้าเกิดไม่ช่วยล่ะ ไม่ยิ่งหนักขึ้นหรือ ไหนจะพ่อแม่ไหนจะผัวอีกแล้วเดี๋ยวเกิดมีลูกออกมาอีก ฉันไม่ยิ่งแยกเข้าไปใหญ่หรือ ผู้ชายแรกๆนั้นก็ดีหรอก แต่พอนานๆเข้าก็ออกลายทั้งนั้น ดูอย่างพี่เขยฉันสิ เมาหัวราน้ำ งานการไม่ช่วยทำปล่อยลูกเมียให้ทำมาหากินกันเอง ถ้าให้จนตายไป ดีกว่าให้คนอื่นมาทำให้เรานั้นจนหนักมากขึ้น มาลีพูดอย่างนี้เป็นประจำจนไม่มีใครหรือผู้ชายหน้าไหนอยากจะยุ่งเกี่ยวข้องด้วยเลย มาลีครองตัวเป็นโสดมาจนอายุเกือบจะ40 ปีแล้ว แต่มาลีก็ยังทำนาอยู่อย่างนั้น พอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างแล้วแต่ธรรมชาติจะกำหนดเพราะบางปีฝนตกต้องตามฤดูฝนก็ดีแต่ถ้าปีไหนฝนแล้งหรือว่าน้ำท่วมก็แย่ลงไปอีก ต่อมาแม่ของมาลีซึ่งอายุก็เลยเลข60ไปแล้ว ได้ไปเอาแมวที่ไหนไม่รู้ มาเลี้ยงไว้หนึ่งตัว มาลีนั้นไม่ชอบเจ้าแมวตัวนี้สักเท่าไหร่นักบางทีมาลียังบ่นกับแม่ตัวเองเสมอว่า ไม่รู้จะเอามาเลี้ยงทำไม เฉพาะปากท้องก็ไม่พอจะกินอยู่แล้ว ยังหาเรื่องให้มันหมดเปลืองขึ้นไปอีก แม่ของมาลีก็บอกกับมาลีขึ้นว่าแค่แมวตัวเดียวจะหมดเปลืองอะไรสักเท่าไรเชียวกินแค่นิดเดียว แล้วแม่ก็สงสารมันไม่รู้ใครเอามาปล่อยไว้ เลี้ยงมันเอาบุญเถอะลูกเอ้ย บุญเบินอะไรกัน ทำบุญเอาบุญอะไรก็พูดกันอย่างนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งแทบไม่มีจะกินอยู่แล้ว แม่อย่าหวังเลยว่าบุญจะมาช่วย พอพูดจบมาลีก็ลงจากเรือนไปเดินบ่นพึมพำไปตลอดทาง มาลีเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่น ไม่เคยที่จะช่วยเหลือใคร และมีนิสัยค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวประกอบกับตัวมาลีทำงานมามากด้วย จึงมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนผู้ชาย เรื่องหมูหมาเรื่องแมวอย่ามาคุยกับเธอเลย เธอเคยบอกว่า เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่มีประโยชน์สู้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่ได้เวลาไม่มีอะไรจะกินก็ยังเอามันมาฆ่ากินได้ ดังนั้นเมื่อมาลีเห็นหมาและเห็นแมวตรงไหนมาลีจะเตะเสียกระเด็นเป็นประจำ จนหมาแมวไม่ว่าที่ไหน จะไม่กล้าเข้าใกล้มาลีพอเห็นมาลีเดินผ่านมาทีไรก็จะวิ่งหางจุกกันไปเป็นแถวแม้กระทั่งแมวที่แม่ของมาลีเอามาเลี้ยงไว้ พอเห็นมาลีก็จะวิ่งหนีทุกทีไป เพราะมาลีเธอเล่นเอามืออันหนาๆของเธอนั้นเคกไปบนศีรษะของเจ้าแมวตัวที่เคราะห์ร้ายตัวนั้นเป็นประจำ จนตัวของแมวตัวนั้นงอด้วยความเจ็บปวด เพราะมือของมาลีทั้งหนักและแข็งแรง ส่วนแม่ของมาลีนั้นก็คอยเตือนสติอยู่เสมอว่า อย่าไปทำมันเลยลูกเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรม แต่มาลีก็ไม่เคยเชื่อฟังในคำพูดของแม่ ตัวเองเลยสักครั้งเดียว ซ้ำย้อนแม่อีกว่า จะบาปไปได้อย่างไรแค่เขกหัวมันเล่นแค่นี้จะเป็นอะไรไป แล้วเจ้าแมวตัวนั้น ก็ถูกทารุณกรรมจากมาลีตลอดมา ไม่ว่ามาลีจะพบหรือว่าจะเห็นหน้าที่ไหนก็แล้วแต่ แมวจะโดนเขกหัวเสียทุกครั้งไป บางทีเจ้าแมวตัวนั้น ยืนกินข้าวอยู่ เธอจะค่อยๆย่องเข้าไปข้างหลังของแมวแล้วจับตัวไว้เอามือเขกที่หัวรัวๆไปจนเกิดความสนุกสนาน โดยไม่มีความปราณีใดๆเจ้าแมวตัวนั้นก็ทั้งดิ้นทั้งร้องเพื่อจะให้หลุดออกมาจากอุ้งมือของมาลี แต่เมื่อยิ่งดิ้นก็ยิ่งทำให้มาลีนั้นหมั่นไส้มากขึ้น ทำให้เคาะแรงหนักเข้าไปอีก พอเจ้าแมวตัวนั้นเจ็บมากๆเข้าก็เลยข่วนเอา มาลีจึงต้องปล่อยตัวเจ้าแมวนั้นไปเพราะความเจ็บ เมื่อเจ้าแมวหลุดออกไปได้แล้ว ก็วิ่งหนีไม่คิดชีวิตไปหาแม่ของมาลีเพื่อจะหาคนมาช่วยเหลือ ส่วนทางมาลีนั้นไม่ปล่อยเจ้าแมวตัวนั้นง่ายๆยังวิ่งตามมาอีก เมื่อเจ้าแมวตัวนั้นวิ่งมาหยุดพร้อมกับซุกตัวอยู่บนอ้อมแขนของแม่มาลีร้องเมียวเมียวน่าสงสาร มาลีก็วิ่งตามมาทันพอดีปากก็พูดขึ้นว่า อย่าให้จับได้นะจับได้เมื่อไรจะเคกหัวให้แตกเลยทีเดียว และมาลีก็หันหลังเดินออกมาไม่พูดอะไรอีก เก็บเอาความเจ็บแค้นนั้นไว้ในใจอย่างไม่ยอมให้อภัยเจ้าแมวตัวน้อยนั้นเลย ต่อมาเมื่อมาลีเห็นแมวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าแมวของใครมาลีก็จะจับเอามาแล้วก็เขกหัวจนมันมึนงงแล้วจึงปล่อยตัวไปทุกครั้ง เพราะเจ้าแมวที่แม่ของมาลีเอามาเลี้ยงไว้นั้น แม่ของมาลีเอาไปฝากไว้กับหลวงตาที่วัดได้เลี้ยงช่วย เพราะถ้าขืนปล่อยไว้ที่บ้านของตนคงไม่พ้นมือของมาลีแน่ๆเลย เมื่อแมวที่มาลีมีความแค้นไม่อยู่ที่บ้านแล้ว ก็หาทางแก้แค้นกับแมวตัวอื่นๆไม่ว่าจะแมวใคร เมื่อมาลีเจอที่ใด ก็จะโดนเขกหัวเสียทุกทีไป ดูๆไปแล้วมาลียิ่งใกล้เหมือนกับแมวเข้าไปทุกที เพราะตอนที่มาลีเห็นแมว ก็จะทำเสียงล้อให้เหมือนกับเสียงแมว มือที่ใช้เขกหัวแมวประจำนั้นก็จะเกร็งจนหงิกงอเพื่อที่จะได้เขกให้มันมึนกันเป็นแถวๆไป ตอนนี้มาลีเกิดเป็นประสาทเริ่มเลอะเลือน ก็คงจะเหมือนกับเจ้าแมวตัวน้อยที่โดนเขกหัวใหม่ๆบางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้ที่นาที่เคยกระทำก็ไม่ได้กระทำเสียแล้วจึงเป็นหน้าที่ของน้องชายคนสุดท้องทำคนเดียว มือที่เคยแข็งแรงก็กลายเป็นมือที่หงิกงอสั่นไปทั้งมือทำอะไรไม่ได้เลย โดยเฉพาะมือข้างขวาที่ใช้เขกหัวแมวนั้น มาลีเคยเดินได้ก็กลับเดินไม่ได้ใช้คลานเอาแล้วเสียงก็ร้องเมี้ยวเมี้ยวเหมือนแมวไม่มีผิด แต่เวลาที่มารีรู้สึกตัวก็จะพูดคุยตามปกติ แต่ว่าทำงานอะไรไม่ได้เลย แม้แต่จะตักข้าวกินก็ยังสั่น มือจับช้อนไม่ได้ข้าวหกเลอะเทอะไปหมด มาลีจึงต้องก้มลงกินข้าวเหมือนกับแมวที่กินข้าวในจาน โดยใช้หน้าก้มลงไปเอาปากคาบข้าวในชามกิน ดูแล้วเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก นี่คงเป็นเพราะว่ามาลีชอบทรมานสัตว์แม้กระทั่งเวลากินข้าวก็ยังไม่เว้น มาลีจึงมีสภาพเหมือนกับแมวตัวที่แม่มาลีเอามาเลี้ยงไว้ และตอนที่มันกินข้าวอยู่มาลีก็ยังไม่เว้น บาปกรรมจึงย้อนมาสนองมาลีให้เห็นกันอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ และประกอบกับมาลีนั้นไม่เชื่อในเรื่องของเวรกรรมใดๆและไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศล สภาพของมาลีจึงไม่ผิดกับสัตว์เดรัจฉานในร่างของมนุษย์โดยที่ตัวเองก็รู้ตัวแต่ก็สายไปเสียแล้ว ไม่มีวันที่จะย้อนมาสร้างกุศลได้ เพราะว่าร่างกายไม่อำนวยและสมองที่เลอะเลือน จะจำได้บ้างก็ชั่วครู่เดียว พอจำอะไรได้ก็มานั่งคร่ำครวญนึกถึงความผิดของตัวตนเองที่กระทำเอาไว้ แต่พอเผลอลงไปสติก็จะฟั่นเฟือนก็จะมีสภาพเหมือนกับแมวอีก อีกเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักที มาลีคร่ำครวญพร้อมกับยกมือยิกๆขึ้นปาดน้ำตาตัวเองที่ไหลย้อยลงมาข้างแก้ม และผู้ที่ไม่มีวันที่จะทิ้งมาลีไปไหนเลยและอยู่เคียงข้างลูกมาลีตลอดก็คือแม่ที่แก่เฒ่าแล้วของมาลีนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ